คอนกู
อ้าวประทัดหาย
เว้น
แหมนี่งง
เมื่อกี้ประทัดอยู่ตรงนี้นี่ทำไมมันหายไปไหน
แล้วจะปากูทำไม
คือแบบไม่อยากไปจุดไอ้นั่นก็เปล่า
ทุกคน
เอ้ยเดี๋ยวแล้วมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่วะ
เร็วๆรีบกลับบ้านเลยหาเรื่อง
แมวไม่หัวร้อนเหรอแมว
กูปิงนะเนี่ย
สงสัย มาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่
นิ่งจริงๆเนี่ยจังหวะ
เร็วๆเร็วรีบ
แมวลำหน่อยนี่
ไอปา
เข้า
แมวพุ่งไปสักที่หน่อยแมวไปทาง
มี่ก็ตีกูจังเลย
มิดลัน
เอ้า
โอเคเดี๋ยวผมส่งของให้กับ
สงสารจังหวะนี้ยืน
ปามี่ก็ตีกูจังเลยอ่ะ
เอาเป็น
เร็ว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 
แต่หน้าตานะครับจังหวะ
มันจะแตกอยู่แล้วลูก
น่าสงสาร
ไอปามี่มึงก็ตีกูจังเลยนะ
น่าสงสารมากๆครับเขา
เข้าไปเถอะ
อม
ไม่เอาสักกระ
แปะ
ลูกอมวิเศษ
เข้าไปเถอะ
แล้วเขาก็ให้
มา
เข้าไปกูปิงแล้ว
หนูเข้ากำแพงไป
ก็มาสิ
เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ก็เข้าสิ
ผมให้
เข้าไปเถอะกูปิง
ลูกอม
จังหวะนี้
เดนนี่ก็เข้า
วิเศษ
โคจะ
สิ
เร็วกูขอ
เข้า
นี่ไง
อักกบาล
สิ
แก้ปิงแล้วเนี่ย
แมวนะครับจังหวะ
เข้าสิลูกเข้าสิ
ไหน ทำไมไม่เข้า
ดูจังโอลาโอลาโอลาโอ
นี่แก้ปิง
ทำไมไม่เข้า
ลาโอลาเอาไม่เอาไม่เอา
จัดการมันเลย
ทำไมไม่เข้า
โอลาโอลาโอลาโอ
ทำไม
แต่ก็
ลาโอลา
ไม่เข้า
บอกว่าให้เข้าไอเดน
ก็ต้องใช้ตัดสินด้วย
โอเค
นี่
กำลังไม่หน่อย
ไอ้จังหวะนี้แมวแม่จับเลยแม่จับเลยแม่
ทำไมเดนนี่ไม่เข้า
ตัดสินด้วยกำลัง
จับเลยไม่นะไม่นะแม่จับ
ไอ
เอาดีๆไม่ได้
เลยจับเลยจับเลย
สิลูก
ต้องใช้กำลัง
แย่ว่ะ
ตีไม่ได
ใช่ไหม
ก็เข้าสิยังจะเล่น
้
สารว่ะ
อีก
เอาดีๆตีอีกรอบเลย
จะเล่นกูอีก
โอ้โห
ว่าแล้วจะ
แมว
เพื่ออะไร
ทำคอนเทนต์
สารได้เปรียบแล้วนะแมว
จะหาคอนเทนต์ใช่ไหม
แย่
เพื่ออะไร
ช็อตโคตรดี
เขาคอนเทนต์ก็สกอร์นุ
แต่ดัน ไม่
โอเค